สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป ยกยอ สอนกุ้งแล้วก็งมหอยนะคะท่านผู้ชมคะ มาดูนะคะว่าเราจะได้เยอะไหมสระหลังบ้านเหมือนเดิมค่ะ ติดตามชมนะคะว่าจะได้เยอะหรือเปล่าค่ะ
ต้องต้องให้มันดิ้นใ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 นนั่นก่อน
ยกยอบาทแรกนะคะ
เอายกยก อันจะไม่ต้อง ใส่ละปะ
โอเค ไหนคะได้ไหมบาทแรก ว้าว กี่ตัวคะ
สี่ตัว ก่อนนะ
สี่ตัวบ่
ปากเห็นอยู่บนละคุณหมอ
เห็นค่ะปลาอะไรบ้าง
เดินเท่าไหร่ ปลาปลาปาก
ปลาหยังอีก
ปลานิล
โอเค โอเค ว้าว
กระทบไปพุ่นบ่
ขยับมาอีกหน่อย
นู่นขยับไปนู่นนะ
บาทที่สองค่ะ หมานไหมหมานไหม ข้อไก่ที่เก่าเวลาเดิม กี่ตัว
สิบตัว
เว้ย
เฮ้ยกระดอง
กี่ตัวนะ
สิบตัวสิบตัว
ว้าว
ยกกระต้นอีกนะ
คือหมานมื่อนี่ สงสัยคนตึกจะดุ้ง สงสัยชุดเซ็กซี่ <laughs> ชุดเซ็กซี่เลยหมาน ว้าว คนตัก ไหวไหมคนตักบืย คนตักไหวบ่บืย ได้กี่ตัว เอาว้าว
ตัวนี่
ว้าว เอามาเทเด้อบัดนี้เด้อ <laughs> ว้าวหมานหมานหมานวันนี้ ว้าว
อ๋อขนาดมันติดได้ขนาดนี้
ปลาหยังนั่น
มีปลานิลปลาปลา
ตัวใหญ่ๆนั่นปลาหยัง
ปลาปลา
ว้าวขอชมขอชมมาใกล้ๆหน่อย มาใกล้ๆหน่อยขอชมขอชม
ไปเทละ
กระชังก็อยู่ไกลๆเอามาให้ชมหน่อยคุณยายมาทางนี้เด้อกระชังอยู่ไกล หรือจะให้เราไปหากระชัง
แล้วแต่เจ้าที่มาถ่ายในกระชัง
อ่ะเดี๋ยวไปทางโน้นไปทางโน้นแป๊บหนึ่ง
อ่าอ่าดูก่อนอ่ะ
ว้าวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ดู โอเคหรือยัง
เอาเทมาเทมา ว้าว ว้าวโอเค
ค่อยซ่อนไปไกลๆค่อยวนมาด้า
ให้ดูหอยค่ะ
โอเคไหม
ให้ดูหอยนะคะ
โอ้ลืมลูกปลานิล
ให้ดูหอยนะคะพี่น้องหมักหอยนะคะ
ลืมลืมเอาลูกปลานิลใส่
หมักหอยค่ะ หอยธรรมชาตินะคะอันนี้หอยขมหรือบ้านเราเรียกว่าหอยจูบเด้อจ้า เพิ่นสิอยู่ตามไม้นี่จ้ะ หน่วยน้อยเอาไว้นะคะ หน่วยใหญ่เขาจังเอาไปอัน ไปแกงเด้อค่ะมื้อนี้หน่วยน้อยๆก็เอาไว้คือเก้า อ้วนๆนะคะหอย จะให้ดูนะคะหมักหอยค่ะ หมักหอยนะคะ
คุณหมอเจ้างัดขึ้นคอยจะไปจูดหาเจ้า
เดี๋ยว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  อึบอึบ
นะ เดี๋ยวนะ
อึบเอามาเก็บเลยเร็วๆหนัก
เอาถึกตีนเจ้าบ่
นี่ไงเอามือเอามือเด็ดเอาเลยนี่ นี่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  ตรงหัว <laughs> โอ้ย
ได้ ไหนหมดแล้วยัง
ทั้งหัวมันนี่ทั้งหัวมันนี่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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเอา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 
ทางนี้ก็มี นี่
เอางมงมงม ในขี้ดินก็มีเด้อมันอยู่ในขี้ดินก็
เออเอาเอาไซล่ะ
โอ้ไม่ไหวมันหนัก
โอ้ยเอาออกอันนี้ไม่ได้
อ่ะ
มันติดตรงไหนเนี่ย
อ่ะ อ่ะได้บ่ไม่มาทั้งหัวมันนี่นี่นี่
ได้
นี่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 
เออ ใช่ใช่ใช่ทางหัวมันตัวใหญ่
นี่หัวมันนี่ ทั้งหลายหน่วย เอาอย่าทำหล่นลง
มันบอกว่ามันลุนใส่อันนี้หมดแล้วยังแต่ตัวน้อย
นี่ไงนี่สองตัวนี่ไม่เอาเหรอ
มันน้อยไปไหม
ป้าพอดีจูบ
ไหน
เฮ้าหมักจูบตัวน้อยๆนี่แหละสองหน่วยนี่เอาแม่
ใส่
นี่ไงตรงเออหั่นละโอเค
นี่เหรอ
เอายัง
เอาละพอละพอละ
ปล่อยเด้อ อันนักเติบอันนี้นี่นี่นี่
อืม
ได้ได้บ่ เออ
อืม
หอยจูบได้พอสมควร อืม อันนี้โซนแล้วก็เอาในในขอนไม้ โอเค
อืม ตักใส่ หมอน้ำยิบใส่เลย
เอากุ้งก่อนค่ะ เอากุ้งก่อนค่ะคุณยาย กุ้งสดสด ไหนกุ้งเอายกขึ้นอีก อ่ะพอ
เดี๋ยวให้ได้ก่อน
เดี๋ยวจะงมหอยในเสานะคะพี่น้อง
เดี๋ยวให้ได้ก่อนปลานะให้ได้ก่อน รวมปลาก่อน
อุ้ยลูกใหญ่ขนาดเลยอะยาย
นั่นอย่าว่าเอ้าเคยสิไปตู้ไปพุ่นได้ ต้องไทยเอาน้ำที่ดินนี่ หรือว่าน้ำลึกมันบ่ค่อยจะมีบ่ นกคุณหมอนะ
อืม
พุ่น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 ทรายบ่พุ่น คุณหมอ
โอ้ได้หนึ่งตัว ใหญ่ไหม งมหอยเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ <laughs> พยาบาลงมหอย <laughs> โอ้ย หน่วยใหญ่ขนาดเลย หอยตึงตึงหอยตึงตึงหอยตึงตึง โอ้ อ๋อหน่วยใหญ่ขนาด เอานี่ขอนพี่น้องนี่ นี่มันจะมีขอนไม้ นี่นี่นี่ ขอนไม้ในน้ำ เออเออเออ หาอยู่หากิน อยู่ในสระตัวเองพี่น้องเอ๋ย นี่พอดีจูบซ้ำนี่ โอ้ย อ้วนขนาดเลย หอยอ้วนๆ สะหมอตุ้ม สะพยาบาลตุ้มไหม <laughs> ว่าพิษว่าไปว่าว่าหอย หอยพยาบาล โอ้ย
คุณหมอเว้าชื่อเคิงมาเถอะเบิ่งนี่
เอาซื้อมาเลย
เออเขากวาดเอาแบบนี้
ซื้อดองเขิงเนาะโอ้ยงมหอยก็เด้อ หอยสะหมอตุ้ม <laughs> โอ้ย ปูหน่วยเนี่ย โอ้จูบเป็นจูบครับ <laughs> ต่อยก้นแกงเด้อมืออื่น <laughs> โอ้หน่วยนี่ อ้วนๆค่ะพี่น้องงมหอยเด้อค่ะเด้อนี่เด้อ <laughs> นี่เด้อ <laughs> หอยสะหมอตุ้ม <laughs> มีขอนนี่ ห่วย โอ้ย ม่วนม่วนม่วน มันมีขอนไม้มันก็จะมีหอยหอยมันก็จะมาเกาะในขอนนะคะ ได้ไหมปลาทางโน้นน่ะ เขาสิเลือกเอาแต่หน่วยใหญ่ๆหน่วยน้อยห้าบ่เอาด้วยจ้ะ โอ้เดี๋ยวนะคะขอดูปลาก่อน เอากี่ตัวสองตัว เอาผู้นึง <laughs> ผู้นึงตึกจะดุ้ง <laughs> ผู้นึงซ่อน <laughs> ซ่อนกุ้ง <laughs> ผู้นึงงมหอยนะคะ งมหอย อ้าวงมหอยต่อนะคะพี่น้อง <laughs> เด้อเด้อได้หลายสำใดแล้วสิท้ายให้เบิ่งเด้อเบิ่งยายเราซ่อนก่อน อันนี้แม่หนุ่งหนิงนะคะตึกจะดุ้ง หมอตุ้มก็ <laughs> งมหอยนะคะ <laughs> งมก็เด้องมก็เด้อ <laughs> ฮะ อ๋อโทรศัพท์ตกน้ำพี่น้อง <laughs> ม้วนขนาดมือนี่ถ่ายต่อได้เสย <laughs> โอ้ยคุ้ม คุ้มมากเลยถ่ายต่อได้ เด้อเบิ่งเด้อหอยเมื่อกี้นี่เด้องมได้ อันนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวนะคะ งมเสร็จจะให้ดูนะคะ พี่น้องมันตกน้ำค่ะแค่นี้ก่อนเด้อเดี๋ยวงมต่อจ้ะ เดี๋ยวให้ดูกุ้งก่อนนะคะ กุ้งตึกจะดุ้งน้อยเด้ออันนี้เด้อ
คุณหมอ
เอาได้ปลาไหมคะเออโอ้ยเอาหมานมือนี่คุ้มค่าขนาดเลย ได้หนึ่งตัวจะดู <laughs> อันยังว่าเบาพิษ <laughs> อันมือโทรศัพท์ตกน้ำ เดี๋ยวให้ดูกุ้งต่อนะคะ อันนี้จะดุ้งน้อยนะคะ จะดุ้งน้อยตึกเอานะคะบาทละสี่ละห้าตัวนะคะกุ้งสดๆนะคะ แช่น้ำไว้ให้มันสดๆ จะดุ้งนี้นะคะ ตึกกุ้ง จะดุ้งโน้นตึกปลานะคะจะดุ้งโน้นแล้วก็ สวิงตรงโน้นสอนกุ้งนะคะตรงโน้นนะคะเดี๋ยวซูมให้ดูคุณยายนะคะ เอามังหอยเยอะก็งมเอาเลยเอาสวิงสวานเอาเลย เดี๋ยวเราจะงมทางนี้ต่อเด้อ เดี๋ยวได้เยอะแล้วเราค่อยสรุปนะคะ เอายกดูซิบาทนี้จะหมานบอ จะดุ้งอันนี้มันไม่อันนั้นเนาะมันไม่สมดุลสมดุล เจวแววอันนี้บ่ได้บาทนี้บ่ได้ เอาได้บอมบาทนี้ ห่าน เอาหมานหมานหมานสมครับ <laughs> มือถือตกน้ำอยู่งมหามือถือป้าเอาขึ้นมาใส่เดี๋ยวใส่แจนั่นเดี๋ยวได้อยู่บ่นอ ได้อย่างนอ มา <laughs> ได้หมานน้ำสุดเซ็กซี่นี่ละมัน <laughs> อ่ะมานมานมานค่ะมื้อนี้ เอาไทยบ้านกุดฮูคือหมานแท้มื้อนี้ พนะ ปาดหมานแท้ คักเนาะมื้อนี้เนาะ จะให้ดูหมากหอยค่ะท่านผู้ชม หมากหอยมันเกาะอยู่ตามขอนไม้ อันนี้หน่วยน้อยเฮาบ่เอาเด้อจ้า เฮาจะให้มันโตก่อนนะคะอยู่ใต้อยู่ใต้น้ำนี่ก็เยอะนะคะ เนี่ยเราจะเอาลูกใหญ่ๆแบบนี้ค่ะเนี่ย แบบนี้นะคะเราจะเอา ได้อีกหนึ่งตัวปลาย่าง เอาจะดุ้งใหญ่ได้ปลาจะดุ้งน้อยได้กุ้งด้วยค่ะเด้อพี่น้อง สิให้เบิ่ง กุ้ง ก็สิได้บาทละซ้ำนี่เด้อค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะดุ้งน้อยนะคะ ได้กุ้งนะคะ จะดุ้งทีเนาะเพื่อนเอ้ยจะดุ้งที ก็จะประมาณนี้นะคะ บาทละประมาณนี้นะคะ เบิ่งทั้งผู้พี่น้องได้อีกแล้ว ป้าคนหมานนี่กันเนาะ นู่น นู่น คนหมาน หนึ่งตัว ทางโน้นก็หมานหอยนะคะ
หอยก็หลายขนาดเบิ่งนี่บาทเดียวงมบาทเดียวแล้วได้ตั้งหลายตัว
บาทละกี่ตัวงมได้
สี่ห้า
โอเค
งมเอาได้นี่ไหน
หมานจะมือนี่เอาโอเค
ปอบักหอยมีแต่หน่วยใหญ่ๆเลยค่ะเด้อ
ถ้าโทรศัพท์เสียก็ไม่เสียใจนะคะ ที่มันตกน้ำม้วนหลายงมหอย ได้กุ้งได้ป่า
อ๋อลูดในร้านพี่เดี๋ยวนี้นะ
พี่น้องคะ เดี๋ยวจะงมหอยให้ดูนะคะ เป็นเป็นขอนอยู่ในในสระค่ะ ว่าลูกหอยเยอะขนาดไหนนะคะ
โอ้ขอยอดเลย นี่คือบ้านมันบอลรอบในเลย เบะอะยักเงี้ยเงี้ยดีนะ เบะพอเบะจะทอดทอดตะแกรงด้านพื้นนะนั่งเออเออ
อันนี้คือขอนนะคะ
ทอดที่นั่นสมัยเลย
อันนี้คือขอนนะคะ ขอนไม้
ทอดทอดรถเอียให้ใจอัน โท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  โทโท โท
โอ้ยาย ใต้
มามามา
ใต้ขอนนี่เป็นร้อย
จะเอาลายละกินบุมดเบอร์ นี่ได้ลายแล้ว นี่คุณหมอมา นี่นี่เบิ้งเบิ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้ให้ผู้ชมดูก่อน
ปลาหนึ่งตัวหนึ่ง
พี่น้อง ดูดูลูกหอยนะคะ อันนี้อยู่ในขอนนะคะ อันนี้คือคือ นิดเดียวที่เราเอามาค่ะใต้ขอนยังเต็มเลยนะคะ แบบเอาขึ้นมาให้ดูเฉยๆว่า ในขอนมันเยอะขนาดไหนนะคะ แต่หอยสะอาดมากนะคะ
ได้เทได้นี่ได้
สวยๆ เดี๋ยวเอาลงให้เขาโตก่อนแล้วเราค่อยมาเอานะคะ
เอาได้เทได้นี่ได้
ค่ะ เดี๋ยวไปดูปลากับคุณยายก่อนนะคะ เราจะเทปลาใส่กระชังค่ะ ปลาจากยกยอนะคะ เดี๋ยวไปชมค่ะ ค่ะ อันนี้ปลารอบที่สามที่สี่แล้วนะคะ ที่เรายกยอได้วันนี้ ค่ะ เราจะใส่กระชังไว้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยกนี่ให้ดู
ยกยกปลาให้ดูหน่อยค่ะ วันนี้
ยกไปฝั่งโน้นหรือฝั่งนี้
ฝั่งฝั่งนี้ค่ะ เพราะเราก็ใกล้จะได้เวลาขึ้นแล้วเนาะ อืม ตัวเล็กตัวใหญ่ โอ้ ไหนนางเอกเราปลาปากว้าว โอ้ปิ้งนะยายนะ
อืม
โอ้ยนางเอกเราปลาปากปลาตะเพียนก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้
เอาได้แล้ว
ไหนคนหมานคนหมานไหนคะ ปลายังปลายัง ว้าว
ระวังนะ
ครึ่งกิโลได้ไหม ว้าวครึ่งกิโลเนาะ โอ้มืออื่นปิ้งปลาตำมังหุ่งยายเฮา เศรษฐกิจพอเพียงจริงๆเลย หากินยุคโควิด อ่ะเอาอะไรตักเอา โอเค โอ้ยหมานหมานหมาน เดี๋ยวเรามาสรุป กิจกรรมเราวันนี้นะคะโอ้โห หอย อันนี้หอยนะคะ
เห็นไหม
เบอร์ กุ้งโอ้หอยยังในนี้อีกพนึน
อืม เก็บ
ว้าวเก็บ เดี๋ยวแยกกุ้งนะจะเก็บกุ้งแยก กุ้งใส่ข้องเนาะ
แล้วแต่เอาโลดเนาะอยู่ละเป
พี่น้อง้คะ
ย
อันนี้คือกุ้งเนาะ
อืม
กุ้งตึกกับกุ้งซ่อน สดสด อันนี้หอยให้ดู โอ้หมักหอยแต่ละหน่วย พี่น้อง
หน่วยบักหอย
ดูหมักหอย
เฮ้ยยายตุ้ม
โอ้ ย <laughs> หอยสะยายตุ้ม โอ้เฮาบ่จูบได้แบบนี้
เอองัดเอา
มันอ้วนเฮาสิเฮาหมักจูบหน่วยซ้ำนี่นี่ หน่วยซ้ำนี่
อืม ไม่ไปพูดมามาก
นี่ มันสิแซ่บซ้ำนี่
เออ
ใหญ่ๆนี่มันมันจักแล้วแต่คนหมัก
โตโตสนายปะตะตะ
อันนี้กุ้งเฮาสิแยกกุ้ง
ลืมไว้
แยกกุ้งออกจากหอยค่ะ ปลาก็ปลาก็ดูไปแล้วเนาะเมื่อกี้เนาะได้จำนวนเท่าไหร่ โอ้หมกหอย
เอาบุญยี่ให้กี่แม่นเด้อแปะ
เขาขายกิโลเท่าไหร่แม่หนิง
เย่เลย
ปอหน่วยนี่
ใช่ยัง
หอย
เออ
จักเลย
โอ
เขาเย็บข้าวเดี๋ยวไปไป้คุณหมอสิพากันขึ้นเย็บไปทางนะ
เอาเย็บหยัง
เย็บไอ้แนวลง
เอาไปไปอ่ะโอเคก็สรุป
หอย
แค่นี้นะคะ หากินวันนี้หอยเท่านี้นะคะ
กี่มัด
กุ้งเท่านี้นะคะ
เบะไม่ต้องมาดึงกระมังสีแดงนะไม่ต้องเอาไป
แล้วก็ปลาชมไปแล้วนะคะเมื่อกี้นะคะ อ่ะไป จบคลิป
จะจะเบะอ้อยไปเด้อเด้อ
ด้วยความปรารถนาดีจากยายตุ้มชาแนลนะคะ ขอให้ทุกท่าน
แม่ละแม่กว่าดะพอนเนี่ย
มีความสุข ผ่านพ้นวิกฤตโควิด
แม่ไหนเดี๋ยวเอาไปปิด
ไปได้ด้วยดี นะคะ ขอให้ทุกท่าน ใช้ชีวิต New Normal ผ่านพ้นไปได้ทุกๆท่านนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจาก ยายตุ้มชาแนลค่ะ สวัสดีค่ะ